จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกรรมกรที่สุดแสนจะธรรมดาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับงานที่เขารักแต่ดันถูกดึงตัวเข้าไปเอี่ยวกับตระกูลมาเฟียที่มีความโหดระดับประเทศใครๆก็ต่างคิดกันว่ากรรมกรคนนี้ซวยเข้าแล้วที่ดันไปแหยมผิดคนแต่ที่ไหนได้ครับชายคนนี้คืออดีตหน่วยรบพิเศษที่มีฝีมือเก่งฉกาจเขาได้ปลดเกษียณตนเองมาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบแต่เมื่อโชคชะตามันเรียกร้องชายกรรมกรคนเดียวคนนี้นี่แหละครับจะรับมือกับกองทัพมาเฟียสุดโหดได้อย่างไรสวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า A Working Man ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ นี้เขามีนามว่าเลวอนพระเอกของเรื่องเขาเป็นหัวหน้ากรรมกรฝีมือดีของบริษัทก่อสร้างชื่อดังครับนามว่ากาเซียแอนด์แฟมิลี่เป็นบริษัทก่อสร้างธุรกิจครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในละแวกนั้นซึ่งเลวอนพระเอกของเราเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความเคารพจากลูกน้องของเขามากมายเพราะว่าตัวของพระเอกมีความรับผิดชอบในตัวงานของเขามากๆและเท่านั้นยังไม่พอโจกับคาร่าที่เป็นเจ้าของบริษัทก็ยังมีความเอ็นดูในตัวพระเอกอีกด้วยก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมของการทำงานของเลวอนค่อนข้างไปได้สวยเขาก็เลยค่อนข้างมีความสุขกับการทำงานจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งรถสีดำปริศนาได้โผล่เข้ามาถึงไซต์งานก่อสร้างที่พระเอกกำลังคุมงานอยู่เพื่อจะมาทวงตังกรรมกรคนหนึ่งและเมื่อเขาไม่มีจ่ายเนี่ยก็เลยเตรียมความพร้อมจะใช้ความรุนแรงแน่นอนว่าตัวของพระเอกต้องเข้ามายุติเหตุการณ์ในครั้งนี้และขอร้องให้เจ้าหนี้จากไปแต่โดยดีแต่จะมีหรอครับที่กลุ่มเจ้าหนี้ที่อาวุธครบมือขนาดนี้จะยอมถอยกลับแบบเสียหน้าง่ายๆไม่มีทางครับมันก็เลยบีบให้พระเอกไม่มีทางเลือกจัดการงัด skill การต่อสู้ต่างๆนานาอัดเจ้าหนี้กลุ่มนี้ครับจนเละหางจุกตูดหนีกันไปแทบไม่ทันกรรมกรคนนั้นถึงกับอึ้งในฝีมือการต่อสู้ของพระเอกนี่นายทำได้ไงวะเนี่ยเช่นเดียวกันกับเจนนี่กลาเซียลูกสาวคนโตครับของตระกูลกาเซียเจ้าของธุรกิจคือเธอไม่เคยยักรู้มาก่อนว่าก่อนที่พระเอกจะผันตัวมาทำงานนี้เขาเคยเป็นทหารรับใช้ชาติมาซึ่งพระเอกเองก็ไม่อยากจะกระโตกกระตากเดี๋ยวลูกน้องของเขาจะขวัญผวาก็เลยขอร้องให้เจนนี่เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหน่อยนางเอกก็รับทราบตกเย็นของวันนั้นหลังจากเลิกงานพระเอกก็เดินทางมารับลูกสาวตามปกติที่บ้านของคุณตาคุณพ่อของอดีตภรรยาพระเอกแต่มันก็ปรากฏว่าวันนี้ครับคุณตาดันจัดปาร์ตี้ขึ้นมาซะแบบนั้นเพื่ออ้างเหตุผลว่าลูกสาวของเขากำลังสนุกกับปาร์ตี้อยู่เลยอย่ามาขัดเลยจะดีกว่าแต่พระเอกก็ไม่สนสิครับก็ในเมื่อวันนี้เป็นวันของเขาที่จะได้เจอลูกยังไงแล้ววันนี้ลูกสาวก็ต้องไปกับผมพระเอกยื่นคำขาดนี่ก็เลยทำให้เราคนดูได้รู้อย่างเป็นทางการว่าพ่อตาของพระเอกเนี่ยไม่ปลื้มในตัวเขาสักเท่าไหร่และรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่หลานได้ติดรถไปกับพระเอกซึ่งสาเหตุก็เกิดจากการที่ว่าครอบครัวของพระเอกนั้นได้สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไป จากการที่ว่าตัวเธอนั้นได้ส่งตนเองไปคุยกับรากมะม่วงในช่วงที่พระเอกเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่ทอดทิ้งให้พระเอกกับลูกสาวต้องเติบโตกันมาอย่างลำพังในขณะที่พ่อตาครับก็โทษพระเอกว่าการจากไปของลูกสาวตนเองนั้นเป็นเพราะพระเอกเป็นต้นเหตุมันก็เลยลุกลามกลายเป็นปัญหาทางกฎหมายที่พระเอกนั้นกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือคุณพ่อตาครับต้องการจะขัดขวางการเลี้ยงลูกของเขาอ้างว่าพระเอกเนี่ยค่อนข้างมีความเครียดหลังจากที่เขารับใช้ชาติมาโดยพฤติกรรมพระเอกนั้นมีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเป็นอย่างมากคุณพ่อตาก็เลยมีความต้องการจะลดเวลาที่พระเอกได้เจอลูกจากอาทิตย์ละ2ชั่วโมงเป็น2อาทิตย์1ชั่วโมงแทนแน่นอนว่าตัวพระเอกไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่เขาจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อสู้คดีนี้แม้สุดท้ายทนายจะบอกผลลัพธ์ให้กับพระเอกว่าเขาต้องแพ้คดีนี้อยู่ดีเนื่องจากอีกฝั่งเนี่ยเขาจ้างทนายฝีมือดีมากๆด้วยเงินมหาศาลแต่พระเอกนั้นก็ไม่เคยจะหยุดสู้และภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่เจนนี่กลาเซียอีกครั้งในตอนกลางคืนในวันนี้นั้นเธอก็มีนัดกับเพื่อนสาวไปฉลองปาร์ตี้ที่ผับแห่งหนึ่งกันอย่างมีความสุขโดยที่เธอเองก็หารู้ไม่ว่ามีชายปริศนาคนหนึ่งที่จับจ้องสายตามาทางที่กลุ่มเธออยู่และพวกเขาเองกำลังวางแผนกันสำหรับเรื่องบางอย่างโดยมีบาร์เทนเดอร์ประจำผับคอยให้ความช่วยเหลือกันอย่างลับๆกว่าที่เจนนี่จะรู้ตัวว่าเธอกำลังจะซวยทุกอย่างก็สายเกินแก้ในจังหวะที่เธอรับพาเพื่อนไปเข้าห้องน้ำชายปริศนาคนนั้นก็ได้ลักพาตัวเจนนี่เข้าไปหลบในมุมมืดและไม่มีใครทราบชะตากรรมของเธอตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่ง2วันได้ผ่านไปในวันจันทร์พระเอกก็มาทำงานตอนเช้าตามปกติปรากฏว่าที่บริษัทวันนี้เนี่ยค่อนข้างวุ่นพอสมควรเพราะว่าตำรวจเนี่ยเต็มพื้นที่ไปหมดพระเอกก็แปลกใจอยู่ไม่น้อยเดินมาทักทายโจกับคลาร่าตามเดิมก่อนจะเริ่มงานซึ่งทั้งคู่ตอนนี้กำลังพากันร้องไห้อย่างหนักเนื่องจากการที่ว่าเจนนี่ลูกสาวของพวกเขาครับเพิ่งหายตัวไปเมื่อ2วันก่อนซึ่งพระเอกก็พยายามจะปลอบใจทั้งคู่แล้วก็บอกว่าตำรวจคงพยายามกันอย่างหนักเพื่อพาเจนนี่กลับมาได้แน่แต่สองสามีภรรยาครับก็รู้อยู่แก่ใจว่าคดีความต่างๆ2วันที่ผ่านมามันไม่คืบหน้าเอาเสียเลยคืนปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปนานวันเข้ายังไงเจนนี่ก็ไม่น่ารอดเป็นแน่โจกับคลาร่าจนปัญญาจริงครับถึงขั้นที่ว่าขอร้องพระเอกที่เคยเป็นทหารเก่าให้ช่วยออกตามหาลูกสาวของเขาให้ทีโดยแลกกับเงินค่าจ้างจำนวน 70,000 ดอลลาร์หากว่าพระเอกรับปากว่าจะทำมันแน่นอนว่าตัวเขาตอบปฏิเสธกลับไปแทบจะในทันทีพร้อมกับบอกเหตุผลว่าพระเอกไม่ใช่คนแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเรื่องนี้ฉันช่วยพวกนายไม่ได้จริงๆแน่นอนว่าทั้งวันพระเอกเองก็คิดไม่ตกเขาจะทำยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจนนี่ดีเลยเนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนเก่าสมัยรบนามว่ากันนี่บอกได้เลยว่ากันนี่เองหนับหนุนพระเอกอย่างเต็มสูบเพราะกันนี่เองก็รู้จักพระเอกเป็นอย่างดีหากว่าเรื่องไหนเขาเอาจริงแล้วล่ะก็ไอ้พวกที่มีปัญหากับพระเอกเนี่ยมันเตรียมตัวซวยได้เลยก่อนที่ตัวของพระเอกจะเดินทางกลับไปหาเจ้านายเพื่อบอกกับเขาว่าตอนที่พระเอกได้กลับมาจากกองทัพใหม่ๆทุกคนรอบตัวเขาต่างก็พากันรุมถึงไม่มีใครเอาแต่โจ นายเป็นเพียงคนเดียวที่รับฉันไว้ทำงาน เพราะงั้นแล้วนายกับคลาร่าก็เป็นเหมือนหนึ่งในครอบครัวของฉัน ถ้าครอบครัวนายลำบาก ฉันก็ต้องช่วย แล้วพระเอกก็เริ่มต้นการสืบสวนสอบสวนในทันที ถึงการหายตัวไปอย่างปริศนาของเจนนี่ โดยพระเอกเองเริ่มต้นสืบจากสถานที่สุดท้าย ที่มีคนพบเจอเจนนี่อยู่ นั่นคือบาร์แห่งหนึ่งครับ นามว่าสกิปบาร์ ซึ่งพอพระเอกได้เข้ามาถึง ก็สังเกตเห็นว่าไอ้เจ้าบาร์เทนเดอร์ที่นี่ครับ มันแอบทำงานสีเทาลับๆ ในตอนที่บริการลูกค้ากันอยู่ พระเอกคิดในใจ ไอ้นี่ต้องมีเอี่ยวแน่ แถมตัวเขาเองครับยังเจอเข้ากับลูกปัดที่เป็นเครื่องประดับประจำตัวของเจนนี่ ตกอยู่ที่หน้าห้องน้ำอีกด้วย ซึ่งพอตกดึกพระเอกก็จัดการสะกดรอยตามเจ้าบาร์เทนเดอร์คนนั้นไปที่บ้านของมัน จนได้รู้ครับว่ามันนั้นมีชื่อว่าจอห์นนี่แน่นอนว่าตัวพระเอกเปิดตัวกับจอห์นนี่อย่างยิ่งใหญ่ด้วยปืนลูกซองอยู่ในมือของเขา แล้วจัดการเค้นข้อมูลทุกอย่างออกจากปากของจอห์นนี่ให้ได้ แน่นอนครับว่าในตอนแรกเนี่ยจอห์นนี่ก็ไม่ยอมบอกหรอก ซึ่งพอพระเอกได้ลงไม้ลงมือเพิ่มหน่อย จอห์นนี่ก็เริ่มคายบางอย่างออกมา คือเขาได้เตือนพระเอกว่ากลุ่มคนที่ตัวเขากำลังจะเข้าไปยุ่งด้วย มันมีความอันตรายมากๆ หากพวกมันรู้ว่าเป็นนาย พวกมันล่าล้างโคตรไป3ชั่วโคตรแน่ แต่พระเอกครับไม่สนใจ เขาต้องการคำตอบว่าคนที่จับเจนนี่ไปพวกมันเป็นใคร และยังไม่ทันที่พระเอกจะได้คำตอบ เพื่อนสนิทของจอห์นนี่พร้อมกับอาวุธแบบครบมือ ก็มาเยี่ยมเขาที่ห้องแบบพอดี นี่ก็เลยบีบให้พระเอกไม่มีทางเลือก จัดการเปิดฉากการโจมตีใส่พวกนั้นก่อน จนทุกคนในห้องนี้ก็เดี้ยงกันหมด รวมถึงตัวจอห์นนี่เองด้วย และถ้าสังเกตจากรอยสักในตัวของพวกมันก็จะรู้ได้อย่างง่ายดายเลยว่า พวกมันต้องเป็นลูกกระจอกของมาเฟียรัสเซียไม่มีผิดแน่ๆ แล้วตัวของพระเอกครับก็เริ่มแผนการในเฟสถัดไป มันคือการนั่งสอดแนมอยู่ที่หน้าบ้านของไอ้จอห์นนี่นั่นเอง จนกว่าจะมีใครบางคนมาเจอร่างไร้วิญญาณของพวกมัน ผลมันก็ปรากฏว่าความคิดของพระเอกมันก็ถูกต้อง เมื่อในเช้าวันนั้น หัวหน้าแก๊งมาเฟียที่มีชื่อว่าวลาดิเมียร์ได้มีการยกกำลังพลเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตามด้วยการเก็บกวาดด้วยทีมมืออาชีพ ซึ่งถ้าบอกกันตามตรงวลาดิเมียร์ไม่ปลื้มเป็นอย่างมาก ที่มีใครบางอาจมาจัดการกับสมาชิกในแก๊งของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะกลับไปรวบรวมข้อมูล แล้วตามสืบให้ได้ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นฝีมือของใคร และพอวลาดิเมียร์กลับถึงที่บ้าน พระเอกที่สะกดรอยตามมาติดๆก็หาทางแทรกซึมเข้าไปในบ้านได้สำเร็จ และเข้าถึงตัวเขาได้ พระเอกเปิดประเด็นถามกับเจ้าพ่อมาเฟียคนนี้ไปตามตรง ว่าผู้หญิงในรูปถูกจับไปอยู่ที่ไหน แน่นอนครับว่าวลาดิเมียร์ก็อดกลั้นขำไม่ได้ นี่แกเป็นใครวะ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไหน แกทำแบบนี้กับฉันเตรียมตัวตุยได้เลย พระเอกถามซ้ำถึงที่อยู่ของนางเอกอีกรอบ แต่วลาดิเมียร์ก็ไม่ยอมบอก นี่ก็เลยบีบให้เขาไม่มีทางเลือก จัดการส่งวลาดิเมียร์ไปคุยกับยมทูต แน่นอนว่าการจากไปของวลาดิเมียร์ได้ทำให้โวโลโคลิชนิกหัวหน้าใหญ่แก๊งมาเฟียรัสเซียไม่พอใจเป็นอย่างมาก เร่งตามสืบหาตัวชายหัวโล้นในทันที ในขณะที่ทางฝั่งของพระเอกเอง ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะพบกับทางตันเขาแล้ว เขาเลยมีความจำเป็นต้องโทรไปขอความช่วยเหลือ เพื่อนอดีตทหารที่ทำงานในหน่วยปราบปรามยา เพื่อขอเบาะแสของใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับวลาดิเมียร์ที่จากไป แล้วชื่อชื่อหนึ่งก็ได้ปรากฏดีมี่โคลิชนิกพอเพื่อนของพระเอกทราบว่าตัวเขาจะเล่นกับมาเฟียรัสเซียก็ออกปากเตือนนะครับว่าพวกนี้มีความอันตรายเป็นอย่างสูงหากว่าพระเอกพลาดแล้วก็ไม่เพียงแต่ตัวเขาครับจะตุยเย่แต่คนในครอบครัวของพระเอกจะพลอยโดนร่างแหไปด้วยเพราะฉะนั้นระวังหน่อยละกันซึ่งการที่พระเอกจะหาตัวดีมี่บอกตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะว่าชายคนนี้ค่อนข้างระวังตัวจะเปิดเผยตัวตนให้กับคนที่เขาทำธุรกิจด้วยเท่านั้นก็คือคนที่ไว้ใจนั่นแหละพระเอกก็เลยเริ่มแผนการในขั้นถัดไปก็คือการเดินทางไปยังบาร์แห่งหนึ่งที่มีแก๊งมอไซค์ครับควบคุมอยู่และว่ากันว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์นี้อยู่ใต้อานัตของดีมี่โคลิชนิกอีกทีหนึ่งพวกมันทำอาชีพในการค้าขายสารต้องห้ามพระเอกที่รู้แบบนั้นก็โผล่ตัวเข้าไปที่กลางบาร์เพื่อขอซื้อสารเคมีที่ว่าพร้อมกับโชว์เงินเป็นกระตักที่เพิ่งปล้นมาจากมาเฟียคนก่อนหน้าแน่นอนว่าชาวแก๊งมอไซค์ยังคงไม่ปักใจเชื่อพระเอกอาจจะเป็นสายของทางตำรวจเพื่อส่งตัวมาเพื่อล่อซื้อหรือเปล่าก็เลยจัดการสั่งให้ลูกน้องครับลองกระทืบพระเอกดูสิแต่มันจะมีหรอครับที่ตัวเขาจะยอมไม่ง่ายลูกน้องของแก๊งมอไซค์ประมาณ10คนแต่ไม่สามารถคณามือพระเอกเพียงแค่คนเดียวได้เลยเขาจัดการโค่นทุกคนได้อย่างง่ายดายเป็นการพิสูจน์ตัวตนให้กับชาวแก๊งมอไซค์แล้วว่าพระเอกแม่งเถื่อนของแท้หัวหน้าแก๊งก็เลยใจอ่อนยอมขายสารเคมีให้พระเอกก็เลยตอบกลับในทันทีว่าโอกาสหน้าถ้ามีเขาขอล็อตใหญ่กว่านี้หัวหน้าแก๊งมอไซค์ครับยิ้มแก้มปริเพราะว่าเขาเพิ่งเจอลูกค้าคุณภาพดีเข้าให้แล้วตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเจนนี่นางเอกของเรากันบ้างครับในตอนนี้เธอถูกสมาชิกคู่หูของแก๊งมาเฟียควบคุมตัวอยู่เพื่อนำตัวเธอครับไปเสิร์ฟให้กับมหาเศรษฐีที่ได้มีการสั่งออเดอร์เป็นตัวของเจนนี่ไปตั้งแต่แรกโดยเจนนี่เองถูกแพ็คใส่กระเป๋าเดินทางอย่างเรียบร้อยส่งตรงเข้าเรือนหอของมหาเศรษฐีเตรียมพร้อมในการตุบตับกระชับมิตรกันอย่างมีความสุขแต่ว่าผลมันกลับกลายเป็นว่าเจนนี่ครับกัดเข้าไปที่แก้มของมหาเศรษฐีอย่างจังจนมันก็เวอะหวะเขานั้นหมดอารมณ์แทบในทันทีก็เลยสั่งการให้ลูกน้องคู่หูมาเฟียเอาตัวสินค้าของพวกเขากลับไปซะและเศรษฐีครับได้ของเงินชดเชยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางเอกก็เลยรอดตัวไปอีกวันหนึ่งในขณะที่ทางฝั่งของหัวหน้าแก๊งมอไซค์หลังจากที่ทำธุรกิจสำเร็จกับพระเอกในล็อตแรกเรียบร้อยแล้วก็เลยอยากจะสานสัมพันธ์ต่อในล็อต2ที่ค่อนข้างจะใหญ่แต่ตัวหัวหน้าแก๊งมอไซค์เองไม่มีอำนาจในการจ่ายของล็อตใหญ่ขนาดนั้นได้เพราะฉะนั้นแล้วตัวเขามีความจำเป็นต้องพาพระเอกไปแนะนำให้กับหัวหน้าของเขาได้รู้จักและชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขามีนามว่าดีมี่โคลิชนิกชายที่พระเอกกำลังตามหาอยู่นั่นเองและเมื่อพระเอกรู้แบบนั้นเขาได้สืบต่ออีกไม่นานก็ได้รู้ความจริงเพิ่มเติมว่าลูกสมุนคู่หูของดีมี่นั่นแหละเป็นตัวการสำคัญในการจับผู้หญิงสวยที่ต่างก็ไปเที่ยวตามบาร์ให้กับมหาเศรษฐีจิ้มเลือกว่าเขาต้องการใคร และนำหญิงคนนั้นไปเสิร์ฟให้ถึงที่ เรียกได้ว่าบริการนี้เป็นรายได้หลักของดีมี่ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ และเมื่อพระเอกรู้แบบนั้น เขาก็ไม่รอช้าสิครับ เข้าไปสอดแนมธุรกิจของดีมี่อย่างใกล้ชิด เผื่อว่านี่ครับจะเป็นการนำพาตัวเขาไปหาเจนนี่ได้สำเร็จ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ดันเกิดขึ้น เมื่อการสอดแนมของพระเอกนั้น เขาถูกจับได้แบบเต็มๆ ก็เลยถูกสั่งไล่ล่าหมายเอาชีวิต โดยนักล่าพวกนี้ก็ได้รับคำสั่งโดยตรงจากโวโลโคลิชนิก หัวหน้าที่แท้จริงของแก๊งมาเฟียกลุ่มนี้ พระเอกในตอนแรกพยายามจะหนีเอาชีวิตรอดอย่างสุดชีวิต แต่สุดท้ายแล้วเขาเองก็จนมุม ถูกพวกมาเฟียจับตัวได้สำเร็จ เตรียมลากตัวเขาครับไปสำเร็จโทษในทันที ซึ่งระหว่างการเดินทางเนี่ยตัวพระเอกก็ถูกคุมเข้มอย่างแน่นหนา ภายใต้การควบคุมของลูกชายทั้งสองคนของโบโล เพื่อความมั่นใจที่ว่าพระเอกจะต้องถูกกำจัดในคืนนี้ แต่แล้วเรื่องมันก็เกิดผิดพลาด พระเอกหาช่องโหว่ได้สำเร็จ จัดการสวนกลับไปที่ทางฝั่งของลูกชายสองคนของโวโล จนทั้งคู่ครับก็เดี้ยงคาที่ พระเอกสุดท้ายก็หนีรอดมาได้ แบบที่ตัวเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว และเตรียมพร้อมครับสำหรับแผนการในเฟสต่อไป ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโวโลโคลิชนิกกันต่อบ้าง หลังจากที่เขาได้ทราบเรื่องแล้ว ว่าลูกชายสองคนของตนเองเนี่ยต้องจากโลกนี้ไปอย่างน่าเสียดาย เขาก็ทำการเรียกประชุมตระกูลครั้งใหญ่สุด เพื่อเตรียมความพร้อมในการเอาคืนชายปริศนาไอหัวโล้นคนนี้ให้ได้ โดยโวโลเองได้มีการส่งสารไปเตือนดีมี่ด้วย ถึงภัยที่กำลังจะมาหาตัวเขาในอีกไม่นาน ดีมี่ที่รู้จักพระเอกอยู่แล้วจากการซื้อขายที่ผ่านมา เขาเลยมีข้อมูลส่วนตัวของพระเอกทุกอย่าง จัดการส่งมันให้กับโวโลครับไปดำเนินการต่อให้เรียบร้อย ซึ่งไอ้คำสั่งของโวโลก็คือ จัดการส่งสายญาติโดยตรงของพระเอกทุกคน ไปคุยกับรากมะขามซะ โดยโวโลไม่สนว่ามันจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ก็ตาม ก่อนที่ตัวของดีมี่เองจะเรียกลูกสมุนคู่หูคนสนิท มาสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงในเรื่อง มหาเศรษฐีที่โดนกัดเข้าไปที่หน้า บอกกันตามตรงว่าเศรษฐีคนนั้นไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ เขาต้องการจะเรียกค่าเสียหายชดเชยเป็นเงินจำนวน 200,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 6 ล้านบาท และทำอย่างไรก็ได้ให้กับคนที่กัดเศรษฐี หรือว่าเจนนี่นางเอกของเราไปคุยกับยมบาลซะสองสมุนคู่หูรับทราบคำสั่ง ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อ ที่กำลังเตรียมความพร้อมจะไปล่าตัวสมุนคู่หู จู่ๆทางโรงเรียนที่ลูกสาวพระเอกเรียนอยู่ ก็ติดต่อสายตรงมาหาเขา ถึงเรื่องที่ว่า วันนี้ครับลูกสาวของพระเอกไม่มีพ่อตามารับกลับบ้านแต่อย่างใด ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆ พระเอกที่เห็นท่าไม่ดีครับ รีบตรงดิ่งไปยังโรงเรียนของลูกสาวก่อนไกล ซึ่งโชคดีที่ว่าลูกสาวของพระเอกยังอยู่รอดปลอดภัยดี แต่ไม่ใช่กับพ่อตาของเขา ที่ในตอนนี้สมุนของโบโลได้มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จัดการซ้อมพ่อตาอย่างหนัก ตามด้วยการจุดไฟเผาครับที่นี่ให้ราบกลายเป็นหน้ากลอง โดยในจังหวะที่พ่อตากำลังจะจมควัน พระเอกก็ได้บุกเข้ามาข้างในครับ ช่วยชีวิตเขาไปได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งมันก็เลยทำให้พ่อตาแต่เดิมที่โกรธและเกลียดพระเอกอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขา มันเป็นสาเหตุมาจากตัวพระเอก มันชอบพาความรุนแรงกลับมาที่บ้าน แต่คุณตาเองก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่า พระเอกจริงๆเนี่ยสามารถปล่อยพ่อตา ให้ตุยเย่จมกลองเพลิงได้เลย แต่เขากลับเลือกจะช่วยพ่อตา เพราะฉะนั้นแล้วแทนที่ว่าพ่อตาจะเกลียดพระเอกมากขึ้น เขาเองก็เริ่มใจอ่อนลงมาบ้าง ก่อนที่ตัวพระเอกจะรับปากว่า เรื่องนี้ครับคงจะจบอีกไม่นาน ตามด้วยการพาตัวลูกสาวเนี่ยไปฝากให้กับเพื่อนสนิทอย่างกันนี่ ให้ช่วยดูแลเธอช่วงนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะพระเอกมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า อีกไม่เกิน 2 วันครับ เรื่องนี้มันจะจบลง เพราะพระเอกได้รับเบาะแสครบทุกทางแล้ว ในขณะที่ทางฝั่งของนางเอกเอง เธอในตอนนี้ได้ถูกสมุนคู่หู2คนนำพาตัวมาที่กลางป่าเพื่อสำเร็จโทษเธอซะ แน่นอนว่าตัวนางเอกเองไม่อยากจะยอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เธอพยายามอย่างสุดความสามารถจะหนีจากการควบคุมตัวของสมุนคู่หู จนเธอเองก็ทำสำเร็จวิ่งหนีเข้าป่าจนได้ ในขณะที่สมุนคู่หูเองพยายามจะวิ่งตามนางเอกไป แต่ตามไงก็ตามไม่ทัน สุดท้ายนางเอกก็ไปเจอเข้ากับทางตำรวจที่ขับผ่านแถวนั้นแบบพอดี นางเอกตะโกนขอความช่วยเหลือในทันทีครับ ตำรวจก็ไม่รอช้า จัดการพาตัวนางเอกขึ้นรถ แล้วรีบขับหนีในทันที ซึ่งกว่าที่นางเอกจะรับรู้สติขึ้นมาอีกทีเนี่ย มันก็ไม่ทันเสียแล้วครับ เพราะว่าสถานที่ที่ตำรวจพาตัวมาส่ง ไม่ใช่สถานีตำรวจแต่อย่างใด แต่มันกลับเป็นบ้านกลางป่าลึกลับ ที่รายล้อมไปด้วยคนของมาเฟียเต็มไปหมด ใช่แล้วครับ ทางตำรวจนั้นเป็นพวกเดียวกับมาเฟีย จัดการพาตัวนางเอกมาส่งคืนให้กับสมุนคู่หู ที่รออยู่ที่นี่ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบอกตามตรงครับสมุนคู่หูค่อนข้างโกรธนางเอกอย่างจัดๆ การลงโทษนางเอกในครั้งนี้ สมุนคู่หูรับปากเลยว่ามันจะไม่จบลงอย่างง่ายๆแน่ๆ นางเอกจะต้องจากไปอย่างดุรนดุราย แต่ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างนางเอกอยู่บ้าง เมื่อในตอนนั้นเศรษฐีที่ถูกนางเอกกัดได้ติดต่อกลับมา เพื่อขอรับนางเอกไปจัดการต่อก็แล้วกัน ในตอนนี้แผลเริ่มจะหายดีแล้ว แต่การรับไปในครั้งนี้เศรษฐีจะไม่ตุบตับกระชับมิตรกับนางเอกแต่อย่างใด แต่เขาจะทำอย่างอื่นครับ ให้มันสมกับที่นางเอกได้ทำกับตัวเขาสองสมุนคู่หูรับทราบคำสั่งของเศรษฐีรีบจัดการส่งตัวนางเอกขึ้นเขียงในทันที ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อ ในตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงที่บ้านพักส่วนตัวของดีมี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับอาวุธแบบครบชุดจัดเต็ม จากคลังแสงของกันนี่ ซึ่งบอกตามตรงว่างานนี้ของพระเอกไม่น่าจะกินหมูสักเท่าไหร่ เพราะสมุนตัวเป้งของดีมี่แต่ละคนรายล้อมไปทั่วทิศสารทุกพระเอกจัดการเก็บทุกคนได้อย่างง่ายดายเหลือไว้ก็แต่ตัวดีมี่ที่จับคนหนึ่งเป็นตัวประกันอยู่ แต่ด้วย skill ความแม่นของพระเอกเขายิงเพียงแค่เปรี้ยงเดียว ตัวประกันก็เป็นอิสระและเข้าถึงตัวดีมี่เข้าจนได้ ทีนี้พระเอกก็จัดการสอบเครียดเลยสิ ถึงธุรกิจลับที่ดีมี่นั้นกำลังทำอยู่ มันคือการเสิร์ฟแขกให้กับมหาเศรษฐี พระเอกในตอนนี้ต้องการอยากจะรู้ว่าเจนนี่ครับถูกนำตัวไปเสิร์ฟที่ไหน ถ้าดีมี่ยอมบอกพระเอกจะปล่อยเขาไป แน่นอนว่าดีมี่ที่รักตัวกลัวตุยอยู่แล้ว ก็ยอมบอกทุกอย่าง ถึงสถานที่บ้านลับกลางป่านั้น พระเอกที่ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รับปากคำพูดของตนเอง ด้วยการปล่อยดีมี่ไป แต่ปล่อยดีมี่ไปคุยกับรากมะนาวนะครับก่อนที่ตัวพระเอกจะรีบเดินทางไปที่บ้านลับกลางป่าก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ซึ่งสถานที่นี้ก็มีลูกน้องของมาเฟียจำนวนมากๆเลยทว่าพระเอกเองก็ได้หากลัวไม่พระเอกจัดการไล่เก็บสมุนรอบนอกอาคารก่อนเพื่อลดแรงปะทะโดยการใช้มีดเพราะว่านี่คืออาวุธที่เงียบเชียบที่สุดให้พระเอกได้แฝงตัวไปข้างในแบบที่ทุกคนนั้นไม่ทันตั้งตัวก่อนจะตามด้วยการเปิดฉากการโจมตีครั้งใหญ่ด้วยระเบิดลูกเป้งจนลูกสมุนทุกคนนั้นถึงกับตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งแก๊งมอไซค์ของดีมี่ได้รับทราบคำสั่งให้มาเสริมทัพที่นี่อย่างทันทีเพื่อจัดการพระเอกลงให้ได้แน่นอนว่าภายในอาคารเนี่ยมีการยิงเปรี้ยงป้างกันขนาดนี้มหาเศรษฐีที่เตรียมจะจัดการกับนางเอกก็ต้องถึงกับหยุดการกระทำของเขาเอาไว้ก่อนเพราะว่าสงสัยมากๆว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งสมุนคู่หูก็บอกกับเศรษฐีว่าไม่ต้องห่วงครับท่านข้างนอกเนี่ยมีคนของเราหลายสิบไม่มีทางจะถูกโจมตีแบบนี้ง่ายๆหรอกใครก็ตามที่มันกล้าบุกเข้ามาอีกไม่นานคงถูกกำจัดแต่เรื่องมันกลับผิดคาดสิครับเพราะพระเอกต่างหากที่เป็นฝ่ายกำจัดคนของสมุนไม่ว่าพวกมาเฟียจะแห่กันมามากเท่าไหร่แก๊งมอไซค์จะมาเสริมทัพมากแค่ไหนก็ไม่อาจจะต้านทานฝีมือการรบของพระเอกได้เลยแม้แต่คนเดียวเวลาผ่านไปเพียงไม่ถึง10นาทีทหารหลายสิบเนี่ยตุยกันเกลี้ยงจะเหลือตอนนี้ก็แต่เพียงสมุนคู่หูกับตัวมหาเศรษฐีและก็นางเอกที่อยู่ในห้องห้องนั้นนั่นแหละที่รู้สึกว่าข้างนอกมันเงียบผิดปกติมากๆการสู้รบมันจบแล้วใช่ไหมเนี่ยก่อนที่มันจะมีเสียงดังปั้งเกิดขึ้นลูกกระสุนปลิวทะลุร่างของเศรษฐีเดี้ยงคาที่ในขณะที่สองสมุนคู่หูพระเอกจัดการใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีจัดการลงอย่างง่ายดายและช่วยชีวิตเจนนี่มาได้สำเร็จพระเอกก็เลยเตรียมความพร้อมพาตัวเธอกลับไปส่งที่บ้านอย่างปลอดภัยทว่าในตอนนั้นศัตรูของพระเอกยังไม่หมดครบทุกคนเพราะว่าไอโวโลโคลิชนิกหัวหน้ามาเฟียตัวเป้งได้พาลูกสมุนคู่ใจอีก2คนที่มาพร้อมอาวุธแบบโคตรหนักเพื่อหวังว่าจะโค่นพระเอกให้ได้ดูตะกั่วนับพันนัดถูกยิงอัดไปทางฝั่งพระเอกอย่างต่อเนื่องทำลายทุกอย่างจนเฮี้ยนเตียนไปหมดพระเอกใช้เพียงกระสุนส่องกล้องแค่นัดเดียวจัดการสมุนเอกของโวโลได้สำเร็จส่วนอีกคนก็โดนกำจัดอย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกจะพาตัวนางเอกเริ่มต้นออกเดินทางในทันทีทิ้งโวโลโคลิชนิกครับที่แอบอยู่ในรถต้องพบกับความผิดหวังครั้งใหญ่รีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับทางสภาสูงของตระกูลมาเฟียได้รับทราบเพื่อหวังว่าจะเบิกกำลังเสริมครับมาจัดการโค่นพระเอกให้ได้เพื่อแก้แค้นให้กับลูกชายทั้งสองคนของเขาที่ถูกกำจัดแต่ทว่าคำขอของโวโลก็ถูกปัดตกไปอย่างง่ายดายพร้อมกับเหตุผลที่ว่านี่มันเรื่องส่วนตัวเกินไปการจัดการพระเอกครับไม่ทำให้ธุรกิจของเรามันดีขึ้นแต่เรากำลังต่อกรกับปีศาจตนหนึ่งอยู่และปีศาจตนนั้นได้สิ่งที่มันต้องการกลับไปแล้วไม่มีเหตุผลที่ปีศาจตนนั้นจะมาล่าเราหรือเราต้องการไปล่ามันเพราะฉะนั้นโวโลจงหยุดการกระทำของเจ้าซะหากโวโลไม่หยุดครับทางสภาสูงก็มีความจำเป็นจะต้องสั่งเก็บโวโล อย่างเป็นทางการ แน่นอนว่าคนอย่างโวโลโคลิชนิกไม่ยอมหยุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แน่ เพราะทุกอย่างครับมันแค่เริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อ เขาในตอนนี้ครับได้พาตัวของเจนนี่มาส่งคืนให้กับคนของตระกูลกาเซียได้อย่างปลอดภัย ซึ่งพวกเขาเองครับก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก เพราะว่าความหวังแต่ละคนก็แทบจะหมดกันไปแล้ว ไม่มีใครคาดคิดว่าพระเอกจะทำสำเร็จ เพราะขนาดเรื่องนี้ถึงตำรวจเรื่องยังเดินไปไม่ถึงไหนเลย โจกับคลาร่ากราเซีย ขอบคุณพระเอกจากใจ ทั้งคู่ติดค้างพระเอกด้วยชีวิต ก่อนที่ตัวของพระเอกเองจะเดินทางกลับไปหาลูกสาว ที่รอคอยเขาอยู่ที่บ้านของกันนี่ บอกได้เลยครับว่าชีวิตต่อจากนี้ของพระเอก คงน่าจะมีแต่ความสุข หากว่าโบโลโคลิชนิกไม่คิดทำอะไรโง่ๆขึ้นมา เพราะว่าแผนการต่อไปของไอ้ตัวร้ายตัวนี้ มันได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้ว ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของ โอกาสความเป็นไปได้ของหนังภาคต่อไป เพื่อขยายจักรวาลนักล่าของหนังเรื่องนี้ ที่ตอนจบของหนังครับได้เป็นปลายเปิดเอาไว้มาก คือตัวของโวโลโคลิชนิกอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเขามีความแค้นในใจอย่างเต็มสูบที่พร้อมจะซัดกับพระเอกทุกเมื่อ โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้น ที่แม้แต่สภาสูงของมาเฟียเองครับยังออกปากเตือนเลยว่า ปีศาจได้ของของมันกลับไปแล้ว เพราะฉะนั้นโวโลอย่าไปยุ่งกับมันเลยจะดีกว่า ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์กันดีๆแล้วเนี่ย การที่สภาสูงของพวกมาเฟียครับได้เปรียบเปยพระเอกเป็นคำพูดว่าปีศาจมันมีลับลมคมในบางอย่างที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด คือถ้าพระเอกเป็นเพียงแค่คนธรรมดา ป่านนี้ไอ้พวกสภาสูงครับคงส่งคนมาเก็บแล้ว แต่การที่สภาสูงปล่อยปละละเลยไปแบบนี้ นั่นหมายความว่าเรื่องราวในอดีต ประวัติฝีมือความฉกาจของพระเอก น่าจะเป็นที่เลื่องชื่อลือชาในวงการนักล่า ที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย ซึ่งมันก็น่าตามต่อจริงๆ ว่าในสมัยที่พระเอกยังคงทำงานอยู่ ชายคนนี้คือทหารหน่วยรบพิเศษจริงๆหรอ หรือว่าเขารับจ้างงานนอกงานอื่นด้วย อันนี้น่าตามต่อมากๆเลย ส่วนประเด็นที่จะเชื่อมต่อไปยังภาค 2 ก็คงไม่พ้นตัวของโบโลครับ ที่น่าจะหาทางกลับไปแก้แค้นพระเอกแทนลูกๆของเขาที่จากไปให้ได้ และนี่แหละครับจะเป็นการดึงตัวพระเอกต้องมาประมือกับพวกสมาชิกสภาสูง ของมาเฟียพวกนี้กันอีกครั้ง และนี่แหละครับน่าตามต่อมากๆเลย ส่วนคำวิจารณ์ของหนังเรื่องนี้บอกตามตรงว่าเสียงค่อนข้างแตก แต่ส่วนมากนั้นหลายๆ คนก็ค่อนข้างชอบ อ้างอิงจากเว็บ IMDb ครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนรีวิวสูงถึง 6.1 คะแนนเต็ม 10 ในขณะที่ Rotten Tomato เอง ทางฝั่งนักวิจารณ์ให้คะแนนเพียง 50%เท่านั้น แต่ไม่ใช่กับทางฝั่งคนดูครับ ที่กวาดไปเรียบกว่า 88%นี่ก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการว่า หนังเรื่องนี้ครับได้ตอบโจทย์ความมันความสนุกให้กับคนดูมากๆ แต่ในแง่ของการดำเนินเรื่องและก็บทบาทของตัวละคร อาจจะไม่ค่อยถูกใจนักวิจารณ์ส่วนใหญ่ซะเท่าไหร่ ก็เลยอยู่ที่ 50% กลางๆไปก็แล้วกัน แต่สำหรับตัวผมนั้นผมเป็นฝั่งคนดูที่ไม่ได้ติดขัดกับบทของตัวละครมาก เลยค่อนข้างประทับใจในหนังเรื่องนี้เอาสุดๆ ดูเพื่อความบันเทิงบอกได้เลยครับว่าได้อรรถรสจริงๆ สมควรอย่างยิ่งครับที่จะไปรับชมในโรงภาพยนตร์ด้วยตาของพวกท่านเองใช่แล้ววันนี้ไปพิสูจน์กันได้ที่โรงหนังสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ